ทางกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้มีการเร่งแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานจากเหตุชายแดนไทยกัมพูชานะคะซึ่งทางนี้เพื่อให้ธุรกิจนั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็เลยทำให้แรงงานชาวกัมพูชานั้นทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมากทำให้ผู้ประกอบการไทยประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงาน ทางกระทรวงแรงงานจึงได้กำหนดมาตรการเพื่อแก้ปัญหาให้ภาคธุรกิจนั้นสามารถเดินต่อได้ซึ่งกระทรวงแรงงานนั้นเตรียมเปิดขึ้นทะเบียนแก่แรงงาน 4 สัญชาติซึ่งได้แก่เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนามโดยผ่อนผันแรงงานชาวเมียนมาที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2568 ให้ทำงานต่อได้อีก 6 เดือนแต่ต้องต่ออายุใบอนุญาตทำงานให้เรียบร้อยภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 และผ่อนผันให้แรงงานสัญชาติกัมพูชาที่ถือบัตรผ่านแดน Border Pass ทำงานบริเวณชายแดนได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษเพื่อทำงานได้ไม่เกิน 1 ปี นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังอนุมัติให้แรงงานต่างด้าว 4 สัญชาติที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แต่ไม่ได้ต่ออายุการทำงานให้ครบทุกขั้นตอนและที่เข้าเมืองผิดกฎหมายให้ต่อใบอนุญาตให้ถูกต้องและสามารถอยู่ทำงานได้เป็นเวลา 1 ปี โดยการกำหนดแนวทางให้นำแรงงานต่างด้าวสัญชาติอื่นเข้ามาทำงานทดแทนและการอนุญาตให้ชาวเมียนมาที่อพยพหนีภัยสู้รบในพื้นที่พักพิงชั่วคราวสามารถออกมาทำงานเพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ซึ่งนอกจากจะเป็นการแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานแล้วนะคะยังเป็นการบรรเทาภาระของรัฐและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนอีกด้วยค่ะ